ไปค่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวหนู
เดี๋ยวแสงมัน เออโอเค นี่ กระปู
กระปอมแม่ ออกมาแล้วแม่
กระปูน้อยได้แซ่บเจ้ย มาติ
มีลูกแมงดาน้อยน้ำจ้า
อ๋อ นี่เป็นแมงดาน้อย
แมงดาตัวน้อย
คือหอยหลายแท้นี่
มีมะหอยพร้อมเด้อ นี่หอยจูบ ลูกเกาะ
ฮะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องทุกคนน้องมือหนีน้องนุ่นกะมาอยู่ตรงไหนละซะน้ำก็จะว่าได้แต่ว่าน้ำน้อยเดียวเด้น้ำสำนีนึงน้องมือหนีเขาก็มากับไอ้จอยแล้วก็มากับนันนันน้องมือหนีเขาจะมาเอ็ดภารกิจที่หลายคนนี่อยากเห็นน้องนุ่นเอ็ดน้องก็คือ <laughs>
ซ่อนโกะ
ซ่อนฮวก <laughs> ซ่อนโกะหรือว่าซ่อนฮวกเนาะครับอันภาษาอันผู้ไทยวาลิตนี่เพิ่นเจิญฮวกนี่ว่าโกะว่าซันเอิ้นโกะหรือว่าเอิ้นโฮกก็ได้เนาะเดี๋ยววันนี้เราก็มากับไอ้จอยแล้วก็มากับนันนันเนาะเดี๋ยวเราทาเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งวิธีนันนันเอ็ดก่อนเนาะเอ็ดจังเลยเดี๋ยวน้องนุ่นจะทดสอบทดลองเอ็ดเบิ่งว่าจะเป็นไงเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะเอาไปประกอบน้ำกัน
ซ่อนโกะหรือหวก
นี่นะไปเจ้ ปู เอาปูใส่เอาขู่มาแน่
<laughs>
ปูดีมือ
ปูนี่ ปูเนียบ
อี นี
นี่
จะได้กินกระปูจ้ำแล้วมื้อนี้ได้หอยพร้อม
่ โอ้ ปลากระปูปลากระปูนี่
อี
นี่ไอ้จอยเอา <laughs> ดึงปูหนีบหน่อยนึง
ถึงปีนปูหนีบมือนิดนึง
ได้ยินแต่เสียงไม่ใช่ เดี๋ยวดู นี่เขาก็ย่างตามหลัง <laughs> ให้กำลังใจโอ้ยโยนจังสีเลยมา นักสัตว์แก่งโยนมาเลยค่ะโยนกับครูมาเลยเดี๋ยวมาเบิ่ง
นี่ แยก
แยก
ปู ปูตัวใหญ่นะจ้า
โอ
นี่
้
กล้ามใหญ่ๆเลย เอาไว้จำกินอันนั้นมัน
นี่
<laughs> น้องนุ่นถือปู
ถือปู <laughs> เดี๋ยวตามติดเบิ้งนานๆก่อนเนาะจังให้นานๆสอนว่ามันจะ สอนโหกนี่เห็ดเนาเลย <laughs> ไปค่ะวันนี้ มันมีแต่หญ้าเนาะเป็นซาแต่เก่า นี่ยังสิค่ะนะ ป๊าด ป๊าดเบิ้ง
น้ำสีดำมันก็เลยเป็นสีดำ
อ๋อเป็นน้ำสีดำมันก็เลยเป็นตัวสีดำค่ะนี่เห็นมั้ย
ลูกโกเอื้อ
โอ้ย
แม่นี่แม่งยัง
กระปูไก่นี่ นี่
หญ้าลง
เหยียบยาลง
เหยียบหญ้าลงนี่
อ๋อเหยียบยาข้างอันนี้ลงแล้วก็
แล้วก็ถอยไป
ถอยหลัง
ถอยถอยถอยแล้วก็ขึ้นเลยบ่
เอากักขึ้นมานี่นะ
ว้า ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่แต่ว่าน้ำเต็มเกิบเลยตอนนี้
ได้อยู่
นี่ได้อยู่ค่ะ นี่มันเป็นตัวแบบนี้ดำๆนี่
เอาใส่นี่เอาออก
เดี๋ยวเอาลงในเขาเอิ้นว่าอย่างคือ
ยังแมงยัง
กระหยัง
กระยัง
เอาลงกระยางเลย
เอิ้นเอาลงในกระหยัง มามา มามาลูกมาโกะมามาอีลาอีลาเข้ามา เดี๋ยว ป้า นี่
หมานหมาน
มาอยู่ มาอยู่ไปวันนี้ โอเค เธอแรกกะ mission กะ complete อยู่เนาะป้า โตดังหรือผู้ใดมักกินเนาะโหกยังสิเนาะน้องนุ่นจะมีเคยกิน นี่โอ้ย นี่ค่ะ นี่น้องนุ่นกะ mission complete แล้วเนาะเดี๋ยวพอไปเบิ่งไอ้จอยมานี่ไอ้จอย ไอ้จอยเป็นไอ้จอยที่เพิ่นเก่งอยู่แล้วไอ้จอยที่แซมแน่จอย
คุณน่ะเห็นบ่
ป้า
เย้
โอ้
หมานหมาน
ป้ามีแต่ผู้มันหมานมื้อนี้ ป้านี่ค่ะนี่ตัวดำๆเลย นี่
นี่
ขึ้นมาก่อน
นี่
มา
ได้ปูน้อยพร้อม
ดูนะมันจะ
นี่
นี่ป้าด
มันอ่อนไม่ต้องเอานะ
นี่
นี่โอ้
ตีนได้ไหม
นี่ค่ะ
ตีนดิ
ไป
มาพี่รถผิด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 
เบิร์มันเขาจะได้หลายสำเลย นี่ถอยหลังถอยหลังไปว่า
ได้อยู่
นี่
มานเด้อจ้า
หมานหมานค่ะมื้อนี้ นี่เลย น้ำก็วิ่งลึกกว่าเลยเนาะซ้ำๆนี่แหละค่ะซ้ำหน้าแข็งค่ะ ปกติเนาะนี่ก็จะเป็นแบบน้ำเต็มสระเลยค่ะนี่ โอ้ มึง หลายอีหลีค่ะนี่มีแต่ผู้หามันหมานมื้อนี้ <laughs> ปกติน้ำจะเต็มสระตรงนี้เลยค่ะ นี่แต่ว่าตรงนี้ก็ ปีนี้มันแล้งเนาะมันก็เลยมีน้ำก็หากินนี่มีปูมีปลาอย่างเต็มสระเลยค่ะ แต่ก็ตอนนี้ปีนี้มันแล้งเราก็เลยมีโอกาสมาซ่อนฮวกให้เอื้อ FC หลายๆคนได้เบิ่งน้องวันนี้ เป็นบรรยากาศที่ หลายคนอาจจะไปเห็นน้องนุ่นลุคนี้น้องนุ่นก็บอกขึ้นว่าจะเห็นเจ้าของลุคนี้คือกัน <laughs> นี่ค่ะ เบิ่งก็มีโหนี่แม่ให้นางให้กำลังใจอีผู้เห็นว่า <laughs> มันมืดเนาะแสงย้อนจักหน่อยค่ะ แต่ว่านี่ น้ำก็มีลึกบัลเลอค่ะก็ประมาณนี้ นี่โตนี่ นี่ เจ้าสิเลย ไหนจอย
นี่
นี่ เจ้าสิเลยวันนี้มีแต่ผู้หาได้หลายๆ
อ้าวน้องนุ่น โชว์ฝีมืออีกแล้วมึงดู
มา
<laughs> สิมาซ้ำใดรอบนี้
เจ้าสิได้มาซับเลอรอบนี้ โอ้ <laughs> ได้น้อยหนึ่ง <laughs> ได้น้อยหนึ่งทางฝั่งนี้ นี่มีหวานทางเลยค่ะนี่
น้องนุ่นนี่สวยก็สวย หากินก็มานเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ
มาอยู่ ถอยหลัง ถอยหลังไปเรื่อยเลย
แม่นบอกมันปูตัวนั้นเห็นบ่
จ้า มึงรอบนี้น้องนุ่นสิมานซ้ำใด
โอ้ <laughs> ก็มีบันเลย <laughs> มีสำรอบแรกเลย นี่ แต่รอบ นี่ค่ะ
สวยก็สวยหากินก็มานเด้อจ้าเด้อน้องนุ่นมื้อนี้เด้อ
แรก
เอาเลย
มา เอาอีกจากบ้างมึงกันนะติ ที่ได้
รอบนี้จะได้หลายบ่ได้บ่
ว่าต่างกันมันเลย รอบนี้ ได้น้อยเดียว
ตัวใหญ่ด้วยรถนี่
แต่ตัวใหญ่
แต่รอบนี้
มีตัวใหญ่อยู่จักตัวสองตัว นี่
นี่ ฝีมือน้องนุ่นเด้อจ้าเด้อ
<laughs> เมื่อวานเท่ารอบแรกไปเลยค่ะดิ นี่
เอาสลิดออกไหมนะเอากลับด้านก็ได้แล้วตัวมาที่ตรงนี้
กลับด้านแล้วขยับมา
เหยียบ
นี่มันพูดเริ่มมาแล้วนี่เริ่มเห็นโตมาแล้ว
เหยียบมัน
มีปูบ่
โอ้
โอ้
นี่ค่ะได้กระปูนะ
รอบนี้มาได้ปูน้อยพร้อม
<laughs> มีปูนี่แมงมุมบ่ค่อยได้เห็นนี่ค่ะ รอบนี้ได้กระปูมานำนี่ หมกหัวกเอาไปฝักปลา <laughs> หมกหัวเอาไปฝักยาย <laughs>
นี่ ได้หลายแล้วจ้า
ค่ะวันนี้นานๆจะโชว์ฝีมือ นี่
นู่นนี่
นี่ บ่ต้องใส่อันนั้นก็ได้ โอ้หลายอยู่ได้นี่เลย
นี่ดิ นี่
ลองตัวละ
ได้เสย
นี่ดิอีกตัวหนึ่งก็จอย
ได้บ่
อ่ะไปแล้วละนี่ เด้ ได้สองตัวตัวน้อยๆ
ใส่ละนี่ดิตัวนึงนี่นี่ดิมันเป็นอย่างนี้นี่
นี่ นี่ผู้ใดเราขึ้นหอดเนาะอยู่
นี่ดินู่นนี่ นี่นี่นี่ดิ
ทางไก่
นี่ตัวนี้นี่ อ
นี่
ี
นี่ค่ะโอ้เป็นตะแพงเนาะตัวน้อยๆนี่
เดีย
นี่ค่ะ
ได้เสย
นะเห็นตัวมัน
นี่ดิ นี่ให้เจ้าจับมันถึงสิก็ได้นี่ดิเนี่ย
นี่แต่มันสิโดนเนาะจับแบบนี้
ได้แล้วหนึ่งตัว
นี่ค่ะหนึ่งตัวได้อีกแล้ว
นี่นี่นี่
กระปูน้อยก็หลาย
หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัวสองตัว
นี่ <laughs> นี่ค่ะก็มันมีตามธรรมชาติเนาะช่วงยามฝนนี่บ่นั้นมันหลายเป็นหมอช่วงยามฝน
จริงน้ำมันต้องหลายกว่านี้แต่ละปีนะ
ปกตินี่น้ำหลายกว่านี้ค่ะมาแต่ว่าปีนี้นะ มันแล้งค่ะก็เลยได้ซ้ำนี้น้ำเพลงขา เพลงซ้ำนี้ค่ะ นี่มันมีได้อันนั้นตะเลอ แดดค่ะแล้วก็ ฮ้อนแต่ว่าก็เย็นค่ะตรงใต้ <laughs> นี่โอ้หลายอยู่เลยดิเอิญฮวกเนาะหรือว่าทางวาลีจะเอิญโกะเนาะไว้จอย
ของบงหัวเอาไปฝากป้า
<laughs> ไอ้จอยเอิญอย่างเอิญโกะบ่หรือเอิญฮวก
เอิ้นหวก
เอิญฮวกเนาะแต่ว่าวาลีจะเอิญ
ลูกโกะ
อัน โกะแม่ลูกโกะค่ะเอิญอย่างเนาะฟังทาง AIFC เนาะสามารถคอมเมนต์ได้เด้อว่าเอิญว่าหยังอันนี้นะเอิญคือกันอยู่บ่เนาะก็สามารถคอมเมนต์ได้เด้อทางภาคใดกันนึงก็อยากรู้ได้ว่ามันเอิญว่าหยังเนาะ <laughs> นี่เดี๋ยวเราถ้าเบิ่งวันนี้เขาจะได้หลายซัมเลอนะคะเดี๋ยวถ้าติดตามเด้อ
ของยาอยู่ที่จริงอะฟังเอื้อมันงามก็เขาเลย
นี่ค่ะบรรยากาศเห็นอีแม่บอกอีแม่อยู่ทั้งเดิงกูนะ <laughs> ให้กำลังใจอยุ่งเดิงเพราะสามารถลงมาได้ให้ได้นะคะคลิปนี้แม่ก็เลยให้กำลังใจอยู่ทั้งเดิงนี่ไอ้จ่ากำลังไปเหยียบหากระปูเพื่อมันมีขึ้นมาให้อีก
เบิ่งดูมาเบิ่งนี่
ไปเบิ่งไปเบิ่งกันนะไปเบิ่งกันนะหูยยังนี่
เบิ่งไอ้จอยสิโจกกระปูให้เบิ่ง
ปาดเบิ่งหู
นี่ฮูมันนี่
เบิ่งหูมันค่ะท่านผู้ชม
เบิ่งดูมันจะได้บ่
<laughs> เบิ่งไงจอยเขาหากินเก่งกันได้นี่เมื่อสีบแซบแซบไปจอย
อย่าว่าเลยอย่าว่าได้โจกไปโจกมามันหนีบมือ
<laughs> จกไปจกมาปูนี่ซะ นี่ นี่ค่ะเราต้องมาลุ้นซอยกันค่ะว่าไอ้จอยจะจกออกมาได้ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ หืม
เฮ้ย
เอ้า <laughs> ลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้น ได้ละ
ได้แล้ว
ได้แล้วโว้
นี่
<laughs> นี่ นี่
ได้แล
ป้าดเบิ่งตัวใหญ่เลยอีนาง
ว นี่ หาอีกหาอีก
นี่ <laughs> หาอีบ้านเป็นหูแบบนี้ค่ะนี่
อยู่ข้างสระมันก็ต้องมีอยู่แล้วนี่อันนี้รูที่มันไอ
นี่
นี่อันนี้มันปิดไว้ไม่ให้เราเห็นรูมันนี่
อ๋อ
จุดแอนเนาะ
เบิ่งอันนี้ตัวนี้น้อย
ไหนวะ
นี่ตัวดำๆมันใหญ่ขึ้นกว่าลูกออดมันบ่จอยนี่ตัวซุ่มนี่
แมนมันเป็นดินแล้วอันนั้นนะ
มันมีตีแล้วเนาะเป็นกบแล้วอันนี้ค่ะ
ใช่ปะ เมื่อกี้คือว่าเห็นหูมันอยู่วะหาอีกหาอีกเบิ้งไปจ่อยมีแต่ขี้ตมเต็มเลย
<laughs> หาหูกับปูกันค่ะ
หารูมันก่อนเมื่อกี้เห็นอยู่นะ ต้องเปิดตามหาตามหญ้า
<laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะโอ้
นี่รูมัน นี่
นี่
เบิ่งดู
เบิ่งจกละจกเอา
อย่าพอแต่งูแค่นั้นแหละ <laughs> นี่ ไหนเนาะโอ้มันเลิกโพด
นี่ โอ้มันเลิกโพดเนาะ
มือบ่หอดแขนสั่น
<laughs> นี่โอ้มันหูนี่
โอ้ยเห็นตัวมันแล้วแต่มันเอาบ่ได้แหม
ตัวใหญ่บ่อยจ่อย
ไง
ลุ้นลุ้นไว้จ่อยจะจกออกมาได้บ่
บ่ได้ดอก ลึกแหงแขนสั่น
นี่ค่ะเป็นหูแบบนี้เนาะนี่
นี่อันนี้เอาบ่ได้แล้วจากตัวนี้ปล่อยมันไป
ตัวนี้ปล่อยไปถือว่าเป็นบุญของ
ถือว่ามันเป็นบุญมันพอมันหูมันเลิก
<laughs>
หาอีกหาใหม่ หาใหม่เรื่อยๆ
หาไหม
แมงดาตัวนั้นมันใหญ่เด้แมงดานี่
นี่หูนึงนี่เห็นแล้ว
ไปค่ะเห็นแล้ว
นี่ไง ดูซิจะลึกหรือเปล่า
หาหูนี้หูหนึ่ง
สิมีปู่บอหรือว่ามันแกงเราหรือเปล่า
ดูสิหูนั้นนั่นย่างไปก็เห็นปูไปทางพุ่นนะทางมีสุดโจกค่ะ นี่
อันนี้ก็ลึกแฮงเอา
ปาด นั่นยกโซ่ไปเบิ่งหน้าได้โอ้พุ่นนะนั่นเลาะอยู่ก็ได้ <laughs> เฮานกไปหูนึงเนาะเพราะว่ามันลึกค่ะหูนี้เราจะต้องบ่พลาดได้จอยว่าเบิ่งว่า
มันลึก
ลุ้นค่ะว่าหูนี้ลึก
เห็นตัวมาแล้ว
เห็นต่อมาแล้ว
จะเอาได้บ่
ไหนได้โอ้ย
เอ้ย
มาละมาละไหน
นี่
นี่
เอ้
เย ได้อยู่ค่ะ
ได้แล้ว
เอากระคูอยู่บนมันนี่บ่ได้ลืมมานำ
สิกินให้มันแซ่บๆเลยดิ
เห็นไหม นี่ค่ะมันต้องย่างไปเอากระคูก่อน
ลงทุนโจกเองปานนี้
นี่กระคูเข้าพายุทางขุนยางไปเลย หูนั้นถือว่าเป็นบุญของกระปู
อันนี้ฮูเก่าที่โจกไปรอบก่อนอันนี้ตัวที่สองที่สามนี่
แม่น
ตัวยังใหญ่ เอื้อ
นี่
กินกล้ามมัน นี่แม่ก็สอนก็ได้คือกัน
คุณน้ำ
น่าน
ปาดเบิ่งค่ะมีแต่ตัวดำๆเนาะนี่
น้ำดำ
ข้าวเดียวน้ำดำนี่ค่ะบรรยากาศของเรา นี่ ที่มองเข้ามาเห็นหญ้าเขียวดีทางขึ้น
นี่แนวใน โตแล้วก็กระปรู
ค่ะ นี่นายกระปู
ได้เกลือมากเลย
คนนายกระปูกะจกเอาสองตัวนะ <laughs> ซ่อนได้อีกที่เหลือค่ะไปค่ะบันนี้
เอามันแผ่มันแห้งลูกหัวกันไหม
นี่ บรรยากาศเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะวันนี้ เดี๋ยวค่ะติดตามมาเจ้าเมนูนั้นเป็ดหยังตอนนู้นมีกลิ่นดอน <laughs> มีกล้ากิน ป้าดน้ำเต็มอันนี้เลย
ล้างมันก่อน
พอแล้วไม่ได้เอาเยอะ
นี่บ่ได้เอาหลายเบลเลอร์ค่ะเนี่ยค่ะนี่ กับน้องกระปูของเฮา <laughs> นี่ค่ะนี่ทั้งจกทั้งซ้อน
ที่เราได้
<laughs> นี่ค่ะฝีมือ3คนมื้อนี้
นี่
นั่นน่าจะเป็นตัวเดอะแบกค่ะมื้อนี้ <laughs> นี่เป็นจังไดเนาะคลิปนี้ก็น้องนุ่นไอ้จอยนั่นๆเนาะก็มาซ่อนหัวค่ะก็อยู่ซาเจ้าของเนาะอยู่โคกนี่ล่ะก็นึกว่าจะโคกน้องหน้าที่นุ่นก็ได้นะแต่ว่านี่กำลังพอดานนี้เขาได้กระปูพร้อมค่ะนี่ได้ตั้งหลาย่ตัว
นี
2 4 6ได้6โตค่ะเดี๋ยวต้องหาเบิ่งอาจจะไปเอ็ดจำกับปูจีกับปูเนาะต้องหาติดตามค่ะแต่นี่นั่นกำลังซ่อนฮวกอยู่ข้างหลังน้องนุ่นก็ไปจอยมือนี้กะมาแต่จอยเป็นแซมเก่าอยู่แล้วน้องนุ่นนี่
แดดส่องตา
น้องนุ่นนี่มือสมัครเล่นค่ะมาเทือแรกอะไรคนอยากเห็นภาพน้องนุ่นซ่อนฮวกเนาะวันนี้น้องนุ่นกลับมาให้แล้วเป็นไอ้จอยให้คะแนนน้องนุ่นได้เท่าไหร่นี่มาซ่อนฮวกเทือแรก
ให้เยอะๆเยอะๆผ่านผ่านถือว่าผ่านเพราะว่าหมาน
<laughs> เทือแรกก็มานอยู่ มานอยู่ค่ะ
รอบแรกก็หมานแล้ว
<laughs> แล้วแรกก็มาแล้วเนาะหาได้อยู่หาเป็นอยู่ค่ะนี่ก็เธอแรกนุ่นกับ mission complete เนาะเย่แล้วก็
เยี่ยมเลย
ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด Subscribe ให้น้องสีนุ่นน้ำเด้อแล้วก็ถ้าติดตามคลิปหน้าว่าน้องนุ่นนี่จะพาไปเอ็ดกิจกรรมอีหยังหรือว่ารีวิวอีหยังหรือว่าไปเอ็ดหยังก็ไปจอยบ่ต้องทาติดตามเลยค่ะถ้าผู้ใดมานุ่นเอ็ดคลิปแนวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ <laughs> เดี๋ยวต้องหาติดตามคลิปต่อไปน้องนุ่นสิไปสายนอนนะคะก่อนที่จะไปนุ่นก็จะขออวยพรก่อนให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะห่างไกลจากโควิดน้องมูนิกะอยู่ท่ามกลางสะกะแดดค่ะแล้วก็
แล้วก็แดดร้อนแห้ง
ยา <laughs> กระไรแล้วก็น้ำเต็มเกิบเลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะสบายดีบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ